เคยเจอน้องแมวนวดให้บ้างไหมครับ สงสัยไหมครับว่าการนวดของแมวนั้นคืออะไร วันนี้เดี๋ยว Kealan จะมาเล่าให้ฟัง ปกติแล้วการนวดของน้องแมวเนี่ยเป็นพฤติกรรมการนวดจากสัญชาตญาณตั้งแต่วัยเด็ก พวกเขามักจะนวดบริเวณเต้านมของแม่แมวเพื่อกระตุ้นให้มีการหลั่งน้ำนมนั่นเองครับ แต่เมื่อโตขึ้นทำไมก็ถึงยังนวด นั่นก็เพราะว่าน้องแมวเมื่อรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นและมีความสุข มักจะเป็นการแสดงออกว่าเขาสบายใจมากๆที่ได้อยู่ตรงนี้ เขาเลยอาจจะนวดเราบ้าง ลงเล็บบ้าง นวดบ้าง สลับกันไป <laughs> แถมการนวดเนี่ยยังเป็นการทิ้งกลิ่น รวมถึงการทำเครื่องหมายที่บ่งบอกได้ว่าคุณเป็นของเขานะ การนวดคือการบอกรักแบบเงียบๆของน้องแมว หากใครโดนน้องแมวนวดนั่นหมายถึงเขาเชื่อใจและรักเรามากๆแล้วครับ ถ้าชอบเรื่องของสัตว์เลี้ยงเคาะจอสองที แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Kealan ด้วยนะ